ตายแล้ว จมปลักอยู่ในโคลนอันนี้นะครับเวลาไปเลี้ยงที่ไหนเนี่ยเจ้าที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะขอตัวหนึ่งขอสองตัวอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับผม Worawich นะครับโดยช่อง Worawich1 นะครับช่องนี้ หลายวันมานี้ผมก็หายไปนะครับหลายคนก็สงสัยนะครับว่า Worawich หายไปไหนนะครับก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับก็นอนอยู่บ้านนั่นแหละนะครับแล้วก็ทำนู่นทำนี่อยู่แถวบ้านไร่อะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้เข้าป่านอนป่าไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นการพักผ่อนละกันนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะนี่เลยที่จริงเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์สามารถมาถึงตรงนี้ได้นะครับที่จริงก็ไปได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีประตูนะครับที่ทำไว้กั้นวัวนะครับทำให้แบบว่าขี้เกียจเปิดประตูนะครับก็เลยจอดรถไว้ข้างล่างนะครับก็เลยเดินขึ้นมาแล้วก็ เดินไปนี่แล้วก็ลงอีกนะครับเดี๋ยว ไปพร้อมกันนะครับวันนี้ผมจะไปนอนที่ พ่อผมนะครับปล่อยวัวไว้นะครับอยู่ ติดป่าเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรและค่ำคืนนี้ผมจะนอนได้เป็นอย่างไรนะครับ พอเดินมาประมาณ5นาทีนะครับก็ มาเจอกับอีกประตูหนึ่งนะครับ ซึ่งประตูพวกนี้แหละนะครับผมขี้เกียจเปิดนะครับ ที่จริงเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์สามารถมาได้นะครับ แต่ว่าปิดประตูแล้วก็ มัดเชือกอย่างดีนะครับผมก็เลยโอ้ เดินมาไวกว่าง่ายกว่านะครับ เปิดปิดประตูนี่โอ้10นาทีแล้วนะครับ โอ้ จากนี้ไปก็ลงอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวนี้เลยนะครับลงไปข้างล่างนู่นนะครับก็ถึงแล้วส่วนข้างล่างไปนู่นเนี่ยป่าอย่างเดียวนะครับ นี่เลยจะมีพวกควันค่อนข้างเยอะนะครับก็เลย มองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ ขอนั่งพักก่อนละกันนะครับ โอ้โห มะม่วงมะละกอเต็มเลยนะครับ โอ้ เสร็จไอ้ Worawich1 แน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวพักก่อนนะครับ โดยที่นี่เนี่ยเป็นไร่ชาวบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบ้านที่ไร่นะครับ เอาไว้เวลามาทำไร่เนี่ยนอน แต่ว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้เขาไม่ทำนะครับ พ่อก็เลยเอาวัวมาปล่อยกินหญ้านะครับ บอกเขาแล้วเอาวัวมาปล่อยกินหญ้าที่นี่นะครับ หญ้าจะได้ไม่รกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเก็บมะม่วงเก็บมะละกอกินก่อนดีกว่านะครับ โอ้ยเยอะเลยทีเดียว เต็มเลยนะครับ แต่ว่า มันยังไม่ใหญ่มากนะครับ โอ้เก็บจะถึงไหมเนี่ยกระโดดน่าจะถึงนะครับ เอาลูกใหญ่นี้เลยละกัน โอ้ยไม่โดน โอ้ ได้แล้วนะครับอุ้ยโอ้ยน้ำมะม่วงกระจุยเลย ว้าว ได้ยินพวกเสียงกระดิ่งวัวนะครับวัวก็จะอยู่บริเวณแถวๆนี้แหละนะครับแต่ว่าหญ้ามันรกมองไม่ค่อยเห็นนะครับ จะลองชิมดูนะครับมันจะยาวๆหน่อยไม่รู้ว่าคือมะม่วงอะไรนะครับ โอ้สุดยอดแห่งความเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นข้าง เดี๋ยวไปดูต้นข้างบนครับข้างบนรู้สึกว่า มันจะลูกกลมๆนะครับ โดยนี่เลยนะครับ ต้นนี้แล้วก็ต้นเล็กๆนู้นมันจะลูก กลมๆป้อมๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ กระโดดเก็บมาแล้วนะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียว โอ้ได้แล้วนะครับ ชิมดูก่อนนะครับว่ามัน เปรี้ยวหรือเปล่านะครับ เปรี้ยวเหมือนกันนะครับ โอ้ไม่ได้เอาพริกมานะครับ แค่เอาเกลือมาเตรียมปรุงพวกอาหารอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ารู้ว่ามีมะม่วงนี่เตรียมพริกมาด้วยน่าจะโอเคกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับได้เกลืออย่างเดียว ก็ถือว่ายังได้เกลืออยู่2ลูกไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าไอ้ป้อมๆนี้เนี่ย มันไอ้นี้ป้อมไอ้นี้มันยาวนะครับป้อมๆนี้มันจะเปรี้ยวจี๊ดกว่าไอ้นี่นะครับนี่น่าจะเป็นมะม่วงแก้วนะครับคิดว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับส่วนนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับมันป้อมๆ กินทั้งเปลือกเลยนะครับจิ้มเกลือกินทั้งเปลือก เปรี้ยวจังเลย กินมะม่วงเสร็จนะครับต่อด้วยไอ้นี่นะครับมะละกอ โอ้โหนุ่มมาก อุ้ย อุ้ย มะละกอโดนอะไรกินแล้วมดเต็มเลย น่าจะโดนพวก กระรอกนะครับมากินก่อนนะครับแล้วก็มีมดไปกินด้วยนะครับ ผมไม่กินแล้วนะครับให้มดกินนี่แหละนะครับให้มดให้ กระรอกกินนี่แหละนะครับ ตรงนี้ โหมันอยู่ข้างบนมองไม่เห็นนะครับว่าโดนกิน ส่วนที่เหลือเนี่ย มันยังไม่สุกนะครับมันยังเขียวๆอยู่ เต็มต้นเลย แสงแดดก็ยังแรงมากนะครับตอนนี้โอ้โห นู่นเลย โอเคเดี๋ยวจะ ผูกเปลก่อนนะครับอันนี้เป็นบ้านชาวบ้านนะครับเขาล็อกไว้นะครับ ผูกเปลก่อนแล้วก็เดี๋ยว ดูว่าพวกวัวอะไรจะมาหรือเปล่านะครับ ได้ยินกระดิ่งใกล้ๆนะครับ เมื่อกี้ก็ผูกเปลได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ ไอ้แม่วัวชาโลเล่ก็มาแล้วนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ว้าวนี่เลย แม่ชาโลเล่ไม่มีเขานะครับตัวนี้ แต่ตัวอื่นอาจจะยังกินหญ้าอยู่แถวๆข้างบนนะครับ นี่เลยมันกินจนใบหมดนะครับไอ้ต้นโกงพวกนี้นะครับต้นหญ้าไม้กวาดนะครับ ว้าวมันหิวเกลือแน่นอนนะครับไม่ได้เอาเกลือมาให้มันกินด้วยนะครับ มันก็เดินไปเดินมากินใบไม้ใบหญ้าอยู่แถวนี้นะครับ นี่พวกท่อพวกอะไรพวกนี้เป็นของเจ้าของไร่ที่นี่นะครับ บ้านแล้วก็ไร่ที่นี่ด้วยนะครับไม่ใช่ของผมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินเดินดูนะครับว่าจะเจอพวกวัวเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับมาแค่ตัวเดียวนะครับ โอ้โห ด้วยก้อนเมฆเนี่ยมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ว้าว โผล่จากทางฝั่งทิศ ทิศอะไรเนี่ย ทิศตะวันออกนะครับ เป็นก้อนเขาใหญ่เลย ว้าว พอมาถึงข้างบนนี้เจอ แม่วัวหนึ่งตัวนะครับนู่นเลย ซึ่งมันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับแต่ว่า มันรกมากนะครับถ้ามันอยู่บริเวณแบบนี้เนี่ยเราเห็น ถ้ามันเข้าไปแบบนี้เนี่ยไม่เห็นเลยนะครับไม่มีโอกาสเห็นเลย นี่ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับรกสุดๆมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยเข้าไปกินหญ้าเนี่ย เราจะมองไม่เห็นมันแม้แต่น้อยเดียวนะครับ ถ้าใส่กระดิ่งเนี่ยได้ยินเสียงนะครับแต่ถ้าไม่ใส่นี่ ไม่ได้ยินเลยนะครับ โอเคจะลงไป ในบ้านต่อนะครับ รู้สึกว่าจะมีผึ้งเยอะนะครับ ผึ้งเนี่ยจะมากินอะไรสักอย่างนะครับ อยู่ไปอยู่มาสักพักหนึ่งนะครับไอ้แม่วัวสีขาวก็หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับ ในคืนนี้ก็ชิวๆอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละนะครับไม่มีอะไรนะครับ ล้อมเรียบร้อยวัวก็อยู่ประจำนะครับไม่มีสิ่งน่ากลัวอะไรนะครับแล้วเมื่อก่อนเขามาทำไร่เขาก็นอนตรงนี้นะครับ โอเคในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไป อาบน้ำข้างล่างนู่นก่อนนะครับข้างล่างนู่นเขาขุดเป็นฝายกั้นน้ำอยู่ฝายหนึ่งนะครับมันก่อนหน้านี้เมื่อก่อนหน้านี้ผมมาเนี่ย มันมีน้ำอยู่นะครับพอจะกระโดดได้แล้วก็อาบน้ำได้นะครับเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับที่พักผมในคืนนี้นะครับก็ง่ายๆมีหลังคาเรียบร้อย ฝนตกก็ไม่เปียกนะครับแดดออกก็ไม่ร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็อยู่ข้างล่างนี้นี่เองครับ พอมีพวกกลงพวกกล้วยอะไรเต็มเลยนะครับหัวปลงหัวปลี นี่เลยตามเส้นทางที่วัวไปกินน้ำนะครับ นี่เลยวัวก็ไปกินน้ำตรง ฝายกั้นน้ำนั้นครับ ต้นน้ำก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ นี่เลย ว้าวไอ้แม่ขาวมา ตรงนี้นี่เองนะครับน่าจะมากินน้ำหรือมาอะไรนะครับ โอ้ ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ ตายแล้ว วัวตาย ตายแล้ว โอ้ย โอ้ยวัวตาย เอาไงทีเนี่ย โดยผมก็มาเจอกับ วัวตายนะครับวัวตายหนึ่งตัวนะครับซึ่ง โอ้โหมันไปตายอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับว่ามันตายได้ยังไงและผมจะดูมันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับวัวตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาเมื่อกี้ก็อยู่ข้างล่างนั้นนะครับ ซึ่ง <laughs> ค่อนข้างจะเหม็นเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยเป็นลูกชายของไอ้ตัวนี้นี่เองนะครับแต่ว่าเป็นลูกชายเมื่อประมาณเกือบ2ปีที่แล้วนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเกือบ2ปีแล้วนะครับมันสวยงามมากนะครับมันตัวใหญ่สุดๆนะครับเป็นชาโลเล่นะครับมันตายได้ยังไงนะครับมันซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะจมนะครับโดนโคลนดูดไปนะครับ โอ้โหมันไม่รู้เรื่องหรือยังไงนะครับ ดูแม่มันก็จะมาหาอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่ามันมีลูก มันมีน้องสาวตัวหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ แมลงวันเต็มเลยนะครับซึ่งมันน่าจะแบบเน่าเน่าแล้วนะครับนี่เลยมันไปจมปลักอยู่ในโคลนอันนี้นะครับ ผมจะลองมาดูทางฝั่งด้านนี้หน่อยนึงดูนะครับว่า มัน <laughs> เหม็นเน่า <laughs> มันยังไงนะครับมัน โคลนดูดอะไรยังไงนะครับ จะลองตรงนี้แล้วกันนะครับ แถวนี้ก็มีพวกร่องรอยวัวนะครับ โอ้โหโคลนดูดจริงๆด้วยนะครับ นี่เลยเสียบเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับนี่เลยแค่นี้ก็เท่านี้แล้วนะครับแต่วัวเนี่ยน้ำหนักเยอะนะครับแล้วมันเหยียบไปเนี่ยมันดูดนะครับมันยิ่งตะเกียกตะกายเนี่ยโคลนก็ยิ่งดูดนะครับ มันไปแอบอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> ไม่รู้มากี่วันแล้วนะครับ ใจทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ ก็ขออภัยนะครับอาจจะถ่ายได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ไอ้สระน้ำที่ผมจะมาเล่นก็คืออันนี้แต่ว่า น่าจะไม่เล่นแล้วนะครับ เพราะว่าวัวตายข้างบนนะครับแล้วก็ พวกเน่าๆอาจจะไหลมา ตามน้ำมาตรงนี้นะครับแล้วก็ โอ้ไม่รู้วัวจะกินได้หรือเปล่านะครับในอนาคต กลายเป็นน้ำเน่าแน่นะครับ เนี่ยเป็น ฝายกั้นน้ำแบบนี้นะครับ แล้วรอบก็หญ้าจัดรกแบบนี้นะครับ โอ้ยวัวตายเฉยเลย ต้องวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับ ว่าจะเอาอยัางไงต่อ วัวตายได้ยังไงนะครับ ถึงว่าทำไม แม่ขาวตัวนี้ เดินไปเดินมาแถวนี้นะครับ น่าจะแบบ คิดถึงลูกตัวนั้นนะครับ โอ้ยแดดก็ยังไม่หายจากตรงนี้นะครับตอนนี้ ผมก็รีบเก็บข้าวของเลยนะครับแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับกลับถึงบ้านก็อาจจะมืดนะครับตอนนี้กี่โมงไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องดูนาฬิกาก่อนนะครับอาจจะสักประมาณ5 โมงนะครับตอนนี้กลับถึงบ้านก็ประมาณ6 โมงเกือบทุ่มอะไรอย่างนี้นะครับก็ ใกล้มืดไม่งั้นก็มืดนะครับ ต้องรีบไปบอกพ่อนะครับว่าจะเอายังไงกับวัวตัวนี้ดีนะครับ โอเคทำอะไรไม่ถูกแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ตกใจนิดหน่อยนะครับก็ไปดีกว่านะครับ โอ้ย ซึ่งน่าสงสารแม่วัวตัวนี้มากนะครับโอ้ตัวตายก็น่าสงสารครับตัวนี้ก็น่าจะยังคิดถึงตัวนั้นอยู่นะครับปกติเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันนะครับมันจะอยู่ไปไหนมาไหนด้วยกันโอเค โอ้ยข้าวยังไม่ได้กินเลยนะครับ ข้าวพงมามงมาม่านะครับ ถุงนอนเตรียมพร้อมนะครับสำหรับนอน แต่ว่าเจอเหตุการณ์ ที่โอ้โหน่าเศร้าสุดๆไปเลยนะครับ ระหว่างพักก็คุยไปด้วยแล้วกันนะครับ เดินมาครึ่งทางนะครับ ก่อนที่จะขึ้นรถ แต่จากขึ้นรถไปก็ประมาณ10 โลนะครับถึงบ้านนะครับถึงบ้านก็อาจจะมืดพอดีนะครับตอนนี้แสงแดดก็หายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งชาโลเล่ตัวนั้นนี่มันสวยงามมากนะครับอายุยังไม่ถึง2 ปีนะครับแต่ว่าตัวใหญ่สุดๆนะครับใหญ่กว่าพวกวัวพื้นเมืองพวกวัวชนเนี่ยอายุประมาณ 3-4 ปีตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ โอ้ยพักมา หายเหนื่อยก็ไปต่อ โอเคผมก็กลับมาสักพักแล้วนะครับก็เล่าให้พอฟังหมดนะครับเอาคลิปเอารูปให้พอดูแล้วนะครับพอก็ เสียใจนะครับ <laughs> เกือบจะร้องไห้นะครับ <laughs> แต่ก็ทำไงไม่ได้นะครับมันตายไปแล้วนะครับเน่าไปแล้วนะครับ ถ้าเห็นตอนเพิ่งตายเนี่ยอาจจะได้กินเนื้อนะครับแต่ว่ามัน เน่าหมดแล้วนะครับเนื้อก็ไม่ได้กินนะครับเสียไปฟรีๆนะครับถ้าขายเนี่ยโอ้ได้หลายหมื่นนะครับ ก็เสียดายเลี้ยงไว้นะครับมันก็เลยตายไป ซึ่งพ่อเนี่ยเอาวัว1ฝูงไปเลี้ยงที่ใหม่ๆเนี่ยต้องมีวัวตายนะครับ1ตัว2ตัวนะครับแล้วแต่เลยทุกที่เลยนะครับ ซึ่งเขาก็เชื่อว่าเป็นเจ้าที่นะครับอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะครับโปรดปั่นจักรยานไม่ใช่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เวลาไปเลี้ยงที่ไหนเนี่ยเจ้าที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะขอตัวหนึ่งขอ2ตัวอย่างนี้นะครับตายนะครับ เมื่อก่อนโน้นนะครับผมเด็กๆเอาไปเลี้ยงแถวบ้านโจงนะครับก็ตาย1หรือ2ตัวนี่แหละนะครับจำได้คือตัวเมียตัวหนึ่งมันไปตกล่อง หินนะครับตายนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นทางความเชื่อนะครับมันจะมีเหตุการณ์แปลกๆนะครับไม่แปลกหรอกนะครับแต่ว่ามันจะตายนะครับไปเลี้ยงที่ใหม่ตายไปเลี้ยงที่ใหม่ตายไปเลี้ยงที่ใหม่ตายนะครับแต่ก็ตายปุ๊บหลังจากนั้นก็อาจจะไม่มีอะไรนานๆค่อยตายทีอะไรอย่างนี้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะครับแต่ความจริงก็ตามที่เห็นนะครับมันอาจจะไปกินน้ำหรือกินพวกหญ้าในหนองอะไรอย่างนี้นะครับในโคลนนี้นะครับมันก็เลยโดนดูดตายไปนะครับไอตัว ที่เพิ่งตายนี้นะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับตอนแรกไปอย่างมันเลยนะครับเจอด้วยความเศร้าโศกนะครับจบด้วยความโศกเศร้านะครับ ก็ลาไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะยังไม่ค่อยได้เข้าป่าเท่าไหร่นะครับ ก็พักผ่อนอยู่บ้านนะครับ ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ใช่อีลูโล
<laughs> ไอ้ลิง แงว
เฮ้ย เดี๋ยวโยนใส่นี่แล้ว จนนั้นน่ะ
บ้านนี้รกสุดๆนะครับ
<laughs> จะถ่ายทำไมบ้านรกเนี่ยฮะ
ดูแม่ล่ะ
ไปอะ แม่อยู่ไหน แม่ล่ะ แม่